สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้พี่จะนำเสนองาน Coach Shop บ่อย เนื่องจากมันมีเหตุผลของมันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคาสินค้าแบรนด์ Coach Outlet เนี่ยเขามีการปรับปรุงระบบหลายอย่างเลย การซื้อสินค้าจะไม่มีส่วนลดเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ เมื่อก่อนอาจจะใช้คูปองโน่นนี่นั่นทำให้เมื่อเวลาสินค้าเข้ามาถึงไทยเนี่ยราคาเนี่ยไม่ได้สูงมากนัก ทุกคนสามารถหยิบจับใช้สอยได้ แต่หลังจากโควิดมาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาได้ปรับเปลี่ยนระบบใหม่ คือไม่มีการใช้คูปอง ไม่มีส่วนลดทำให้ราคา Coach Outlet กับ Coach Shop ไม่ได้แตกต่างกันเลยค่ะ พี่แอเลยอยากนำ Coach Shop มาเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆ เหมือนใบนี้ค่ะ เป็น Hobo นะคะ เป็นมินิก็คือมีไซส์ขนาด 8 นิ้วครึ่ง 12 ก็มีค่ะ แต่ว่าพี่แอไม่มีนะคะ ส่วนตัวเนี่ยมี 8 นิ้วครึ่งใบนี้พร้อมส่ง สายจะเป็นลักษณะสายแบบนี้นะคะ ด้านบนคือ shoulder bag ใช้งานได้ cross body ใช้ได้ Top Handle ก็ใช้ได้ ตรงก้นจะเป็นลักษณะแบบนี้ไม่มีปุ่มนะคะ Hobo ใบนี้มีข้อดีตรงที่ว่า ดีไซน์เขาไม่เหมือนใคร ไม่ซ้ำใคร สีใบนี้บอกได้เลยค่ะ ว่าเห็นปุ๊บรู้เลยนี่คือ signature ของแบรนด์ Coach ด้านบนไม่มีซิปนะคะ มีตะขอเกี่ยวลักษณะแบบนี้ พี่แอะซูมให้ดูด้านในของเขา เราสามารถจุของได้เยอะค่ะ โทรศัพท์ได้ กระเป๋าสตางค์ไม่มีปัญหาเลยนำมาเป็นทางเลือกนะคะ หากเพื่อนๆอยากได้กระเป๋าแบรนด์สักใบหนึ่ง Coach Outlet หรือ Coach Shop พี่แอนแนะนำเลยค่ะ รูปร่างหน้าตาลักษณะการใช้งานของเขาตอบโจทย์ให้กับสาวๆได้ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ